บะหมี่มันปูที่แรกในโคราช อร่อยจนแสงออกปากเลยค่ะทุกคน วันนี้ไปกับเต็งอยู่ที่ร้าน The Siya Bar and Bistro พอรู้ว่าทางร้านเนี่ยมีบะหมี่มันปูก็เลยต้องรีบมาลองเลยค่ะทุกคน นอกจากบะหมี่มันปูแล้วนะคะ เขาก็ยังมีเมนูอีกมากมายเลยค่ะ เหมือนรวมอาหารทะเลเมนูดองใครชอบแบบไหนนะคะ มีให้เลือกเยอะมาก เย้ ได้มาแล้วค่ะ เซตบะหมี่มันปูนะคะ 1 เซตจะได้ประมาณนี้เลยค่ะ 229 บาทนะคะ เครื่องเคียงก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ เนื้อปูมันปูฉ่ำๆนะคะ กินพร้อมกับหม่าล่านะคะพริกหม่าล่าหรือว่าสาหร่ายหม่าล่าหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย หรือถ้าใครแบบอยากจะกินกับข้าวก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้มายสั่งเป็นบะหมี่ค่ะ เพราะว่าชอบกินเส้น คือคำแรกอะกินแล้วแบบนึกถึงตอนไปกินที่เซี่ยงไฮ้เลยค่ะ อร่อยเหมือนที่กินที่เซี่ยงไฮ้เลยทุกคน ไหนให้แฟนลองชิมหน่อย แฟนก็บอกว่าอร่อยมากๆ เหมือนที่กินที่เซี่ยงไฮ้จริงๆ อร่อยกว่าด้วยค่ะ เพราะว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ด ยังไม่ทันไรคือหมดแล้วค่ะ เพราะว่าอร่อยจริงๆ นี่เราสั่งอันนี้มาด้วยค่ะ มาม่าหม้อไฟนะคะ ทะเลอร่อยเวอร์ กุ้งตัวใหญ่มาก อร่อยทุกเมนูจริงๆเลยค่ะ ทุกคนต้องไปลองนะ เดซียา